Nattacha_Rพากินพาพี่น้องมากินไก่นึ่งสมุนไพรพ่อแม่พี่น้อง ไก่นึ่งสมุนไพรโอ้ย อันนี้แหม เอาขึ้นจังซี่เนาะ โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายเมื่อสู่ขู่สุคนจ้ะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศได้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมื้อนี้สาว Nattacha_Rพากินพาพี่น้องมากินไก่นึ่งสมุนไพรพ่อแม่พี่น้อง ไก่นึ่งสมุนไพรโอ้ย อันนี้แหม เอาขึ้นจังซี่เนาะ เอาหัวมันขึ้นบ่ได้นี่ เอาขาหายไปทางไหนข้างหนึ่งอันขาขนาดงาแล้วอยากกินน้ำพ่อแม่พี่น้องก็เลยตัดให้ยาขาหนึ่งพ่อแม่น้อง แซ่บขนาดพ่อแม่น้องไก่นึ่งสมุนไพรนึ่งพึ่งแล้วใหม่ๆอุ้ยหวน ปีกจังไหนน้ำเห็นปีกกินปีกก่อนเนาะ อุ่นนะเปื่อยขนาดพ่อแม่น้องไก่บ้านนี่นี่พ่อแม่น้อง ว่าอะไรทำเพลงกินเลย เจ็บตายฮะ แซ่บไหม กินกับข้าวเลยพ่อพี่น้อง ย่านหิวข้าว น้ำซุปมัน น้ำซุปที่ห้องหนึ่ง ปาดหัว โลเคืองพ่อแม่น้อง เกือบ200เปื่อยบักคัก ผักมะแก้มนะพ่อผักชีลาว โอ้ย ข่อยคือมาห้วนแท้ ห้วนห้วนห้วน พุ่นนะพุ่นนะโอ้ย โอ้ย ห้วน โอ้ยไก่บ้าน เนื้อแน่นเด้อไก่บ้านเนี่ย เนื้อแน่นมาก นึ่งแบบบ้านๆเลยพี่น้อง กำลังหมักพริก กำลังหมักพริกหมักพริกลงคอ รดน้ำมันเบิดก่อน อยากมีหมูกินน้ำพ่อแม่น้องเรียกฮู้ว่าแซ่บขนาดใด <coughs> หอม หอมตะไคร้ใบมะกรูดรากผักชี วิธีเฮ็ดก็ง่ายๆพ่อแม่น้อง หมักไก่ไว้เลย นึ่ง45 นาที ตีนมัน กินพอได้ตีนมัน ฟ้าอะไรประจันให้เล็บ ตูดมันไม่กิน คอไก่ของมัน น้ำซุปได้เลย เครื่องในอันนี้ยัดตะไคร้ไว้พี่น้อง ก็ใบมะกรูดยัดลงไป ไปในท้องนะ พุ่นนะ โอ้ยพี่น้องล้วงตับออกมาก่อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เอาตับมันออกมาก่อน ตับกับเครื่องในพุ่นน่ะ ฮ้อน โอ้ย อุ้ยฮ้อนฮ้อนกี่ก็บ่ได้ ปีกมันเนี่ย มันบ่ โอ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย ทั้งฮ้อน ทั้งอากาศก็ฮ้อน ควันขึ้นฮือๆ เพิ่งนึ่งแล้วใหม่ๆ อ่ะ อ้ายยะ ยังเข้าตา ยังเครื่องเนี่ย ว่ามันกาบเพชรสีท่าตาเข้าตาติเนี่ย ไม่น้อง เฮ้ย เอาพ่อแม่พี่น้องความแล้ว ว่าได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้อง เอาจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสาว Nattacha_Rพากินขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าน้ำจิ้มขวงหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอาจ้าลาไปแล้วสาว Nattacha ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแซ่บหลายถ้วยน้ำจิ้มเฮียแล้วพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ลาไปแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆขอบคุณค่ะ